มูริญโญ่เสียงแข็งใส่เสี่ยหมี ผมจะเอาดร็อกบาจบนะ วันก่อนจานเห็นดร็อกบาโพสต์บนอินตราแกรมว่าครั้งหนึ่งมูริญโญ่เคยพูดกับเขาว่า ถ้านายอยากเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดนายต้องมาเล่นให้ฉัน ส่วนดร็อกบาก็บอกว่าผมเชื่อฟังคุณและผมทำตามที่คุณบอกทุกอย่าง ที่เหลือหลังจากนั้นมันคือประวัติศาสตร์มูริญโญ่จากนั้นมูริญโญ่ก็เลยโพสต์บ้างออกแนวประชดอารมณ์ไหนของแกก็ไม่รู้น้ามูแกบอกว่าวันที่ 20 กรกฎาคมปี 2004 ผมได้เซ็นสัญญากับกองหน้าคนนี้เข้ามา เขาเป็นกองหน้าที่ทำประตูไม่ได้ เขาทำงานให้ผมไม่ได้ เขาสู้ไม่ได้ในสนามแถมเป็นผู้นำไม่ได้ แต่ผมโชคดีที่คว้าพรีเมียร์ลีก 3 ครั้งกับนักเตะคนนี้ เขาคือหนึ่งในแก๊งผมตลอดไป ถามว่าทำไมมูริญโญ่ถึงพูดแบบนี้นะหรอ กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้ให้จาก่อน เดี๋ยวจาจะเล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องคือย้อนกลับไปเมื่อต้นปี 2000 สมัยนั้นมูริญโญ่ยังคุมปโต้อยู่เลย ตอนนั้นจานก็เพิ่งแตกวัยหนุ่มเริ่มเป็นวัยรุ่นดูบอล มูริญโญ่บอกว่าในเกมนั้นเนี่ยเขานั่งแทบไม่ติดเก้าอี้เลย เมื่อเห็นนักเตะร่างยักษ์เบอร์ 11 คนนั้นยิงประตูเขาได้ นักเตะคนนั้นฉลองประตูยังกับมันคือวันสุดท้ายที่เขาจะเล่นฟุตบอลเลยและมูริญโญ่เล่า ใช่เลยเบอร์ 11 คนนั้นก็คือดร็อกบานั่นแหละ พอตอนพักครึ่งมูริญโญ่เล่าว่าเขาเดินไปหาดร็อกบาที่อุโมงค์นักเตะ และก็ตามสไตล์มูริญโญ่นี่และเขาบอกดร็อกบาว่า
ฉันอยากซื้อนายนะ แต่ติดตรงที่ว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ว่ะ ที่บ้านนายพอจะมีน้องชายหรือลูกพี่ลูกน้องที่ไอวอรี่โคสต์ที่เล่นบอลเหมือนนายบ้างไหม
ดร็อกบาได้ฟังก็หัวเราะก่อนที่จะเข้าไปกอดมูริญโญ่แล้วบอกกับมูริญโญ่ว่าโชเซ่เชื่อสิสักวันคุณจะได้อยู่ในสโมสรที่มีเงินซื้อผมได้ แต่ทุกคนเชื่อจานไหมว่าหลังจากนั้นอีก 6 เดือน หลังจากที่มูริญโญ่พาปอร์โต้คว้าแชมเปี้ยนลีกได้เขาย้ายมาคุมทีมเชลซี ในโต๊ะประชุมการซื้อตัววันแรกมูริญโญ่ถูกเสนอชื่อกองหน้าทั่วโลกให้เขาเลือกจากโรมันอับราโมวิชและทีมงานที่ถามมูริญโญ่ว่ากองหน้าคนไหนที่คุณต้องการโชเซ่มูริญโญ่บอกว่าผมจะเอาดร็อกบาทุกคนในห้องประชุมเงียบกริบเพราะงงว่าดร็อกบาคือใครวะ จากนั้นโรมันอับราโมวิชก็ถามมูริญโญ่ว่าใครหรอไอ้นักเตะคนนี้เป็นใครเล่นอยู่ทีมอะไร มูริญโญ่ก็บอกว่าคุณรีบๆจ่ายเงินซื้อเขามาเถอะไม่ต้องพูดมากผมจะเอาดร็อกบาจบนะ ไม่กี่วันหลังจากนั้นเชลซีก็ปิดดีลซื้อดร็อกบาจากมาร์เซย์ 24 ล้านปอนด์เมื่อปี 2004 มูริญโญ่เล่าว่าเมื่อดร็อกบามาถึงที่สนามบินลอนดอนมูริญโญ่ออกไปรับดร็อกบาด้วยตัวเอง ทั้งคู่ได้กอดกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นกอดที่ทั้งคู่ลืมไม่ลง หัวจานฟังแล้วจะร้องไห้เลยว่ะ ดร็อกบาก็ให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากกอดกันในวันนั้นเขาบอกกับมูริญโญ่ว่า การกอดนั้นมันคืออ้อมกอดของความกตัญญูของชายคนนี้จริงๆ เขาทำตามสัญญาและรู้สึกได้ถึงความรักจากเขา มันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆ อันนี้จานจะร้องจริงๆแล้วนะ สิ่งที่ดร็อกบาทำได้คือการบอกกับมูริญโญ่ว่า
ผมจะสู้เพื่อคุณและคุณจะไม่เสียใจที่ดึงตัวผมมา
มันเลยเป็นที่มาของการที่เขาโพสต์ถึงมูริญโญ่บนอินตราแกรมว่า ผมเชื่อฟังคุณและผมทำตามที่คุณบอกทุกอย่าง ที่เหลือหลังจากนั้นมันคือประวัติศาสตร์มูริญโญ่ตลอดเวลา 9 ปีที่ดร็อกบาอยู่กับเชลซีทั้ง 2 รอบ เขายิงประตูไปทั้งหมด 164 ประตูจาก 381 เกม ถามว่าเขาคือตำนานของเชลซีไหม อันนี้ไม่ต้องสืบ ใช่แน่นอน ซึ่งจุดเริ่มต้นของตำนานนี้ดร็อกบามอบให้กับมูริญโญ่ทั้งหมดจากเรื่องราวที่เกิดขึ้น